ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาคุยกันก่อนหวยออกนะครับเนาะหรือว่าสรุปโค้งสุดท้าย กับลาวพัฒนา ครับของพ่อแต้มกสิมีประมาณทอเก่านะครับสิบสามสำนักนะครับ ครับพ่อแต้มไปเริ่มจากอาจารย์เซียนพิมายนะครับ ครับนี่ครับมือนี้นะครับเนาะวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หกหก นะครับลาวพัฒนาเซียนพิมาย ครับบนล่างวิ่งรูดหนึ่งกับเก้า แต่ว่าอาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่หนึ่งนะครับ ก็มีหนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้ากันเก้า หนึ่ง เก้า สองนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ เก้า สี่ สี่ เก้านี่มักนะครับมักเข้ากะ พิจารณามือเอาเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมีสรุปเพื่อกันโค้งสุดท้ายสี่อาจารย์นะครับ ก็สิช่วงบ่ายๆเนาะครับเนาะ ครับเนี่ยเก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้านะครับเด้อของอาจารย์เซียนพิมายนะครับ ครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ในไลน์ด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนพิมายเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูศูนย์เจ็ดนะครับ ครับวันนี้บ่มีตัวกันตัวนั่นเนาะของปูศูนย์เจ็ดนะครับ ขับบนวิ่งรูดห้าตัวเดียวนะครับห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก ห้า หก หนึ่ง หก สอง ครับติดหาก็มีห้า หก ห้า หนึ่ง ห้า สองนะครับเนาะปูศูนย์เจ็ด ขับล่างวิ่งรูดหนึ่งตัวเดียวนะครับก็จับคู่กับมีสี่ ห้า ห้า สี่นะครับกลับกัน สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งครับติดหนึ่งก็มีสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งนะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูศูนย์เจ็ดนะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูโคราชนะครับ ปูโคราชงวดที่ผ่านมาก็ให้บนออกล่างนะครับเด้อเป็นตัวกลับ ครับงวดนี้ปูให้วิ่งรูดสองตัวเดียวนะครับ จับคู่เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า ครับติดสองก็มีสอง สาม สอง สี่ สอง ห้าเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่บ่ติดก็เข้ามาเข้ากับเอาเนาะเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านี่ก็งามนี่นะครับเนาะรู้สึกว่าจะส้นกันกับหลายอาจารย์อยู่นะครับ ครับส่วนล่างวิ่งรูดหกตัวเดียวนะครับหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะครับติดหกอ่ะหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูโคราชนะครับ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนอาร์มอ่าเซียนอาร์ม บนล่างวิ่งลูดนะครับเนาะสี่กับเก้าเน้นที่เก้ามาอีกแล้วครับเก้ามาอีกแล้วของเซียนอาร์มงวดที่ผ่านมากับเข่าตัวกลับเนาะครับเนาะไปได้เบิ่งได้ติดตามพ่อแต้มก็สิเห็นอยู่ดอก ครับเพิ่นให้หนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้า เลขล่างออกเก้าสามงวดที่ผ่านมางวดนี้ก็มาตัวเก่าอีกแล้วครับพี่ซี่ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ตัวเน้นเพิ่นนะครับเนาะ ครับเก้าสามออกแล้วเฮาก็ ผ่านๆไปก็ได้เหลือแต่เก้าสองเก้าสี่ เก้าสี่สี่เก้านี่ส้นกันหลายอาจารย์อยู่เด้อครับเด้อ ครับพ่อแต้มที่ขอถือโอกาสเว้าสรุปไปนำจักหน่อยนะครับเนาะ ครับ ครับเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่แปดสองแปดสามแปดสี่มีแต่ตัวงามๆนะครับก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใด ครับเอามักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ลาวพัฒนาเซียนอาร์มนะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีก นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทางนะครับบนล่างวิ่งโอ้บนวิ่งลูดเจ็ดกับแปด นะครับเจ็ดกับแปดนี่ก็ส้นกันหลายอาจารย์นะครับเด้อ ครับเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่แปดห้ากันเก้าสี่เห็นปะครับมีเก้าสี่อีกแล้วอยู่นี่ ครับเพิ่นเน้นอาจารย์เพิ่นเน้นในกับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเนาะครับเนาะแปดสี่แปดห้านะครับ เอามักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับส่วนเลขบนเลขล่างนี่คล้ายๆกันนะครับเด้อมีจะมีเจ็ดสามสามเจ็ดมันจะกลับกัน นะครับกับสามแปด สี่เจ็ดเจ็ดสี่บ่ครับบนล่างมันจะส้นกันอยู่นี่ นะครับ ครับอาจารย์เพิ่นจับให้ก็มีสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปดห้าเจ็ดห้าแปดกันสามหกสี่หกนะครับนี่คืออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเอาวันนี้ขอให้เขาปังๆอยู่เด้ออาจารย์ใน เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่หนุ่มสวนยางนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกหกลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ขับบนล่างวิ่งลูดสองกับเจ็ดเน้นที่เจ็ด นะครับ จับคู่สองสาม สองหนึ่ง สองเก้า เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าเน้นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้านะครับเนาะ ครับ เจ็ดนี่ก็ส้นกันหลาย อาจารย์อยู่เด้อครับเด้อ หาสรุปได้มันเจ็ดกับเก้าเสียหลายนะครับ เอาพ่อแต้มขอบคุณหลายๆนะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวังนะครับ ครับเลขติดบนล่างปูก็มีศูนย์ สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า นะครับสังเกตมั้งนะครับงวดที่ผ่านมามีสามมีเก้าอยู่ งวดนี้สี่กับเก้า นะครับ สี่กับเจ็ดสี่กับแปดเอียงไปประมาณนี้นะเนาะครับเนาะ แต่ว่าปูจับคู่ก็มีศูนย์ เจ็ด สี่ แปด ห้า เก้า ห้า เจ็ด แปด แปด นะครับส่วนเลขสามตัวปูก็เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า โอ เจ็ด ห้า เก้ากลับกันเนาะครับเนาะสองตัวนี้ นะครับก็เบิ่งไว้ส่วนวิ่งรูดห้ากับเจ็ดนะครับห้ากับเจ็ดปูบ่ได้เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ แต่ว่าเจ็ดนี่ก็จะรู้สึกว่าส้นกันหลายอาจารย์อยู่ นะครับเน้นศูนย์ เจ็ด ห้า เก้า ห้า เจ็ดนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูได้หลายนะครับเด้อปูสมหวังนะครับเนาะ ครับงวดนี้ขอให้เขาเนาะปูเนาะ เอฟ ซี ก็จะได้สุกๆมันๆกัน เอาแคปหน้าจอครับผมเอา ครับผม ไปต่อครับผม ครับไปต่อที่อาจารย์เซียนนาดีนะครับ เซียนนาดีบนวิ่งลูดสี่ตัวเดียวนะครับ จับคู่ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เน้นศูนย์ สี่กับสอง สี่นะครับเนาะบนนะครับ ครับงวดที่ผ่านมากะให้บนออกล่างนะครับอาจารย์เซียนนาดีเก้า สามเข่าตรงๆแต่ว่าไปเข่าล่าง ครับงวดนี้ล่างวิ่งลูดหกตัวเดียวนะครับ จับคู่ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก สอง หก สาม หกเน้นศูนย์ หก สอง หกนะครับเนาะนี่คืออาจารย์เซียนนาดีนะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบคุณอาจารย์ในหลายนะครับเด้อที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีก นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ของสุดใจพารวยโอ้นี่ครับ จันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกหกนะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสามนะครับเน้นที่เจ็ด ครับจับคู่ก็มีหกหนึ่ง หกสอง หกสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม เน้นที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม ครับ เจ็ดนี่รู้สึกว่าส้นกันอีกหลายอยู่เด้อครับเด้อหลายอาจารย์อยู่เจ็ดกับเก้านี่แหละเบิ่งเบิ่งแล้ว นะครับของสุดใจงวดที่ผ่านมากับเขานะครับแต่ว่าเขาเป็นตัวกลับ เพื่อนให้มาสามเก้าออกเก้าสาม นะครับฉะนั้นแล้วเฮามักตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเนาะ กลับตัวไว้นำ เอาขอเตรียมขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวยนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายโอ้เซียนหนองคายงวดนี้กับบนล่างวิ่งรูดสี่กับห้า สี่กับห้าเพิ่นบ่เน้นให้ตัวใดตัวหนึ่งนะครับเรื่องงวดนี้แต่ว่าเลขจับคู่มีเน้นนะครับ เจ็ดแปดเก้า สี่กับห้านะครับเก้าสี่ เก้าห้า แปดสี่ แปดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เน้นเจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะครับเก้าสี่มักเก่านำกระไดเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ ครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวเน้นเพิ่นอยู่เนาะครับเนาะวันนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเด้อเซียนหนองคาย ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่เนี่ยพ่อแหล่นอนนานะครับบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่เจ็ดอีกแล้วครับ เอฟ ซี เจ็ดนี่มาหลายเนาะครับเนาะหลายอาจารย์อยู่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด ครับ พ่อแหล่พ่อเน้นให้ที่เจ็ดหกกับแปดเจ็ดเนาะครับเนาะครับฉะนั้นแล้วมักตัวใดชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมนะครับเด้อกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาลอ้าวเซียนป่าตาล ครับจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้า ครับ จับคู่สี่เจ็ด ห้าเจ็ด สี่แปด ห้าแปด สี่เก้า ห้าเก้า เน้นสี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับส่วน สี่แปด สี่เก้านี่ครับสี่กับมาแห้งอยู่ดิ เนาะ ครับกับเบิ่งเอาเนาะครับเนาะเออเซียนป่าตาลเพิ่นเน้นยามในบ่เขาบ่ถูกดิเน้นบ่ถูกจักเทื่อ <laughs> แต่ว่าเลขเพิ่นเข้าอยู่ เข้าทุกงวดนะครับ แต่ว่าเออเซียนปาตานเพิ่นเน้นให้บ่ถูกโต เอาฉะนั้นแล้ว ส่วนที่เซียนปาตานเพิ่นบ่เน้นให้เฮาก็เอานำเนาะครับเนาะและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับ เด้อเซียนป่าตาลเนาะครับเนาะงวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆอีกเด้อ ครับ เอฟ ซี จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผมสุดท้ายท้ายสุดคือของพ่อแต้มนะครับ เออนี่ของพ่อแต้มกะ เจ็ดกับแปดคือเก่านะครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับที่แรกพ่อแต้มว่าจะบ่จับดอกสามนี่ นะครับ เออ ก็เลยเอามาเป็นบวยๆไว้ก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ จับคู่ก็มีห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ครับพอเตรียมเน้นห้าเจ็ดห้าแปดสี่เจ็ดสี่แปดแต่ว่าก็มีสี่เก้าอยู่นี่คือเก่า ครับ เออเอามักชอบตัวใดเฮาก็ เบิ่งเอาเนาะครับ เอฟ ซี เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะถ้าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัย นะครับ เอางวดนี้ก็ขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกัน เดี๋ยวมื้อนี้ถ้าเบิ่งอีกเนาะครับเนาะสรุปสี่อาจารย์ดังครับอันนี้เอาไปไว้เบื้องต้นก่อน เด่นสุด มีเจ็ดมีเก้านะครับที่พอเตรียมสรุปมานี่มีเจ็ดมีเก้า ครับ สายวิ่งสายหลุดนะครับ เอาขอให้โชคๆมันๆกันเดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่อยพ้อๆกับพ่อแต้มอีกเนาะครับเนาะรออาจารย์มานำกันครบ สะก่อนค่อยสิสรุปอีก ครับสำหรับคลิปนี้เออเข้ามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำนี้ด้วยครับเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม